บรรยากาศ ช่วงเย็นนะคะ ที่ ถนนวงแหวน รอบใน ยังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จเลยนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ เจิดจ้าแจ่มจรัสเลยนะคะ แต่เมื่อเช้าก็มีฝนตก ฝนตกเป็นบางพื้นที่นะคะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่า อีกหน่อยเราก็จะได้ใช้ถนนเส้นนี้แล้วนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะไป เส้นไปเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อีกประมาณ ไม่เกินห้าร้อยเมตรก็จะถึงเรือนจำแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด รถไม่เยอะนะคะรถเคลื่อนตัวมาได้เรื่อยๆเลย นะคะตรงนี้ก็น่าจะทำเป็นไฟแดงอีกจุดหนึ่งนะคะ ท้องฟ้า ไม่มี <laughs> ตรงนั้นไม่มีไม่ค่อยมีเมฆเลยค่ะ แต่ตอนกลางคืนไม่แน่เนาะตอนกลางคืนก็ฝนก็จะตก นะคะตกมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยไม่มีไม่ส่งสัญญาณอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ รีวิวบรรยากาศถนนวงแหวนรอบในจังหวัดร้อยเอ็ดมาให้ชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ